กับสวัสดีท่าน ผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ เออ ไอล้นใส่หมวกซ้อนกันนะใช่ใช่ แบบชื่อโคตรเท่ ซึ่ง วันนี้อยู่กันแบบเอาชีวิตรอดจาก เอิ่มภัยพิบัตินะซึ่งโอ้ย โอ้ my god เปล่า ซึ่งวันนี้เราจะ เอ่อ รอดซักกับห้าภัย พิบัติละกันนะไปกัน ด่านต่อไปด่านและเปิดที่ดิน ย่อจรวดย่อย่อ จรวด ไป อุ้ย ผมอยู่ใต้อาคารก่อนละ โอ้ย โอ้ชิต พายุไซ วัตถุบินอะไรของโอ้ยเสียงอ่ะ ช่วยด้วย ตายไหมอยู่ข้างข้างนอกอะ ไม่ โอเค พี่ พี่โอ้โหพี่ โอ้โหพี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ เกือบตาย รอดยัง แต่พี่เขายืนนิ่งมากเลย จบยังไง เอ้ยจบยังดูผมผมรอดแต่รีตัวก่อนเลยรีตัวก่อนเลย รอดไปแล้วหนึ่งภัยพิบัติ เอ้า เมื่อกี้ผมได้ไปไปแตะขอบฟ้าโดยการเดินชน ใครไม่ไม่รู้นะ อีกแล้วอ่ะ ทำไมมันต้องด่านเดิมเนี่ยพี่ ไปเลย เออไปไปไป นั่นตาย นั่นตายเลย เมื่อกี้ผมเห็นนะไอ้จรวดมันแบบพุ่งลงน้ำไปแล้ว หิมะ หาที่พักและอบอุ่น นี่ ยังไง อบอุ่น น่าเบื่อโอ้โอ เค อันไหนเรียกว่าอบอุ่นพี่มันมันไม่มีแล้วพี่ นี่ นี่ เว้ยใครผ่านเลย อุ้ย shit โอ้ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ยาวยาวยาว พี่คนนี้มายืนทุกรอบเลยโอ้ยพี่ ผม ผม อยู่นี่ละกันเผื่อ มีน้ำท่วม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองคลิปเกมผี ออกไปข้างนอกแล้วลูก ใครผลักผม แล้วเลือดผมโอ้ โอ้โหย ผมว่ารอดสี่ภัย พี่พี่บัตรพอ ไอ้สาม โอ้ย โอ้ย สองรอดสามภัยพิบัติยาก ยากมากเลย โอเค ผมจะตั้งใจแล้ว ผมอยู่นี่แหละที่ปลอดภัยผม ห้องคอม ผมจำได้ผมเคยเล่นกับพี่ชายผมแล้วอ่ะ เอ้ยเหรอไม่ใช่เล่นกับเพื่อนผมอ่ะ แล้วมาแอบเนี่ยปลอดภัย ฮะ ไฟอยู่ไกลจากไฟ โอ้ my god ผมเชื่อมันไม่มาไหม้ ข้างล่างหรอก ผมรู้ เพราะที่เนี่ยปลอดภัยอ่ะ ไอ้เพื่อนมา มา ผมไม่รู้ผมจะใส่หมวกซ้อนหมวกททำไม ไม่มีเลยทำครับมาดูของแต่งตัวตัวเองนี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เห็นไหมปลด ไม่ไปแล้วเรายัง อย่า ต่อไปก็รอบ สุดสุดท้ายแล้วโย่ผมติดอันดับด้วยว่ะรอบสิบห้าครั้ง โย่ชายหาดโย่โย่ฉลามโย่ เอาหน้า ตัวเป็นฉลามแต่หัวเป็นหมาโอ้ย เกินพี่ ใครมันแชทอะไรนักหนา ฮะ มันคืออะไรของแต่งตัวคนอื่นอะ โยพี่ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยพอมี ท้องฟ้าแบบนี้น่าจะอยู่ในในที่น้ำ เฮ้ยเดี๋ยวลืมไป มันมีมามันมันมีบันไดข้างหลัง เดี๋ยวเพื่อนมาทำอะไรเนี่ย โอ้ยไฟไหม้โอ้ยเท่มากเลยเพื่อน ผมจะรอดไหมดวน โอ้ยเพื่อนโคตรที่เลยไฟไหม้เอาเว้ย อะไร เฮ้ยไปอยู่ข้างล่างกัน ไหมวะ ใครอยู่ตอนนั้นเตรียมตัวเตา เอิมโทษโทษที่ผมไปสาบแชท โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ